สวัสดีครับชาวกรกฎผู้ใจดีรักครอบครัวอบอุ่นอ่อนโยนทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆสำหรับในวันนี้เราจะมาพยากรณ์อ่านดวงดาวของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนะครับ ว่าจะมีอะไรเด่นอะไรที่ต้องระวังและก็เตรียมตัวให้พร้อมรับมือบ้าง ก่อนจะรับชมขออนุญาตบอกข้อมูลกันก่อนครับ คำพยากรณ์ในช่องเราจะอ้างอิงการคำนวณตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทยระบบนิรายณวิธีแบบลาฮิรี ซึ่งให้ตำแหน่งของดวงดาวที่ถูกต้องและแม่นยำ ตรงกับตำแหน่งของดาวจริงบนท้องฟ้าที่อ้างอิงตำแหน่งเดียวกับการคำนวณของ นาซา นะครับ หากคุณรู้ลัคนาเกิดของตัวเองแล้วสามารถฟังต่อได้เลยทันทีแต่หากคุณยังไม่รู้ลัคนาเกิดแต่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณสามารถไปผูกดวงเพื่อหาลัคนาได้ตามคลิปที่ผมแนะนำไว้ในคำอธิบายด้านล่างครับ แต่ถ้าหากคุณไม่ทราบเวลาเกิดจริงๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับคุณสามารถฟังคำพยากรณ์ตามราศีช่วงวันเกิดแบบกว้างๆได้เช่นเดียวกันซึ่งหมายถึงเป็นช่วงที่ พระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีกรกฎ ดังนั้นแล้วเนี่ยการพยากรณ์โดยใช้ดาวอาทิตย์ในราศีเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่แม่นยำเท่ากับการผูกดวงวางลัคนานะครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่โชคใหญ่จะหล่นทับชาวกรกฎ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาทั้งในเรื่องการงานการเงินและสิ่งดีๆอีกมากมายในเรื่องอื่นๆจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ปัญหาที่เคยเป็นอุปสรรคติดขัดก็จะคลี่คลายลงนะครับ นำโชคใหม่ๆมาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเลื่อนขั้น การติดต่อ สื่อสาร และความรัก ก่อนอื่นเราพูดถึงดาวสำคัญที่ย้ายราศีในเดือนกรกฎาคมก่อนนะครับ สำหรับดาวที่ย้ายราศีในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีหลายดวงด้วยกันนะครับมีสี่ดวงนะแต่ว่าดาวที่ย้ายมารออยู่แล้วในปลายเดือนมิถุนายนนี้ต้องขอพูดถึงนิดนึงครับ ก็คือดาวพุธนะครับพระพุธเนี่ยย้ายตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับเข้าทับลัคนาของท่านในราศีกรกฎ แล้วก็พระศุกร์นะครับย้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พระศุกร์เนี่ยเขาย้ายจาก ภพกัมมะของท่านนะครับมาเข้าราศีพฤษภซึ่งได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเกษตร พุธมาเข้ากรกฎกลุ่มกับดาวเกตนะครับ ศุกร์ย้ายเข้าภพลาภะภพแห่งโชคลาภนะครับกลุ่มกับมฤตยู ทั้งสองดวงเนี่ยผมได้ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหากแล้วถ้าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะรู้รายละเอียดที่ มากขึ้นนะครับ สามารถเข้าไปที่ในช่องแล้วก็ไปดูคลิปของดาวพุธกับดาวศุกร์ได้เลยนะครับ เริ่มที่ดวงแรกที่ย้ายราศีนะครับก็คือพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์จะย้ายจากราศีมิถุนภพวินาศนะครับมาเข้าทับลัคนาในราศีกรกฎ ในวันที่สิบหกกรกฎาคม ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงเดือนแรกนะครับก็อาทิตย์ในราศีมิถุนได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคเป็นตำแหน่งที่ได้อะไรมาแบบง่ายๆสบายๆนะครับเป็นโชคจับยัด แต่อาจจะ ไม่ได้ถึงตัวสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเป็นภพที่เรียกว่าภพวินาศนะฮะ <coughs> ส่วนในครึ่งเดือนหลังครับอาทิตย์ก็เข้ามาทับลัคนาเลยอันนี้รับรองว่าถึงตัวแน่นอนนะครับได้ตำแหน่งที่ดีมากโดยก็คือเป็นมหาจักรเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรคอุตสาหะต่อสู้จนสำเร็จดังนั้นเนี่ยอาทิตย์ ทับลัคนาชาวกรกฎอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนภพการเงินครับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่การเงินจะต้องเข้ามาถึงท่านอย่างแน่นอนครับ ดวงต่อไปครับดาวพระเกตครับพระเกตเนี่ยทับลัคนาอยู่แล้วนะครับลัคนาชาวกรกฎอยู่แล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วก็จะย้ายเข้าราศีมิถุนในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ดาวเกตจะส่งผลให้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องไม่คาดฝันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารการเดินทางการติดต่อประสานงาน แต่ก็อาจจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆได้ครับ ต่อไปครับดาวศุกร์ซึ่งได้ย้ายมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ยาวๆไปนะครับศุกร์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมไปเข้าราศีมิถุนภพวินาศนะครับ ตรงภพวินาศเนี่ยเรียกว่าได้มาตรฐานที่เป็นจุลจักรนะครับ ก็ จะต้องเหนื่อยกว่าเดิมหน่อยนะครับจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมหน่อยเพราะอยู่ในภพวินาศนะแต่ว่าก็ถือว่าให้คุณสมบัติที่ดีแล้วก็เป็นคู่ธาตุกับดาวพุธเจ้าของเรือนราศีมิถุนนะครับ ดาวศุกร์ก็จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์การเจรจาค้าขายการเดินทางท่องเที่ยวของสวยงามและความรักนะครับการสื่อสารก็จะราบรื่นมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ศุกร์จะเข้าสู่ภพวินาศ แต่ดาวพุธทับลัคนาของชาวกรกฎ อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยดาวพุธเจ้าเรือนวินาศเนี่ยก็จะทำให้ดาวศุกร์มาถึงตัวเราด้วยนะครับก็จะเรียกว่ามีเรื่องของความรักเรื่องโชคลาภเรื่องสิ่งดีๆมาถึงโดยอาจจะไม่คาดฝันนะฮะ ขอบอกนิดนึงครับสำหรับการคำนวณแบบดวงดาวที่ตรงตำแหน่งจริงบนท้องฟ้าเนี่ย ดาวพุธเขาจะไม่มีการย้อนกลับนะครับไม่มีการถอยหลังกลับไปอยู่ในราศีมิถุนแล้วนะครับแต่มีการถอยองศาอยู่แค่ในราศีกรกฎดังนั้นแล้วเนี่ยผลประโยชน์ทั้งหลายนะครับก็จะถึงตัวชาวกรกฎโดยแน่นอนไม่มีการเสียหายใดๆนะครับอันนี้ จะเป็นจุดที่แตกต่างกันกับการคำนวณแบบสุริยญาตซึ่งสุริยญาตเนี่ยเรียกว่าดาวพุธจะถอยหลังกลับไปอยู่ในภพวินาศของเราอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าดวงสุดท้ายครับพระอังคารที่จะย้ายเข้าในราศีกันนะครับอังคารตอนนี้อยู่ในราศีสิงห์ครับเล็งกับพระราหูอยู่นะอังคารก็จะย้ายเข้าราศีกันนะครับในภพสหัชชะของชาวกรกฎในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมซึ่งค่อนข้างจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ อาจจะส่งผลในเรื่องเดือนสิงหาคมมากกว่าเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ว่าอังคารในราศีกันในปีนี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายตรงที่ว่ามีพระเสาร์อยู่ในราศีมีนซึ่งเมื่ออังคารเข้าราศีกันเรียกว่าไปเล็งกับดาวพระเสาร์เป็นความหมายคู่รุนแรงอันตรายจบสิ้นแตกหักผ่าตัดได้นะครับ แต่เราค่อยไปว่าเรื่องนี้กันชัดๆในเดือนสิงหาคมครับ ก็เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้อังคารก็ถึงกับเสาร์อยู่นะเพราะว่ามันเป็นไปตามกฎของแรงเอื้อมนะครับโอเคละแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลร้ายเท่ากับการเล็งนะครับ มาครับเรามากันเรื่องแรกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับชาวราศีกรกฎ ก็คือเรื่องของการงานครับเรียกว่าพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดได้เลยพร้อมรับบทบาทที่สำคัญนะครับ เพราะว่าอังคาร นะครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับกัมมะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนลูกหลานบริวารก็คือปุตตะเนี่ยนะครับ หมายถึงสิ่งใหม่ๆได้ด้วยนะครับอังคารเนี่ยเขา เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลังเหนื่อยล้านะครับตามภาษาโหรเขาเรียกว่าตำแหน่งนิดนะครับในราศีกรกฎอยู่นานมากนะครับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ถอยหน้าถอยหลังอยู่ตรงนั้นแหละนะครับกรกฎมิถุนอยู่ตรงนั้น ทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่า เจอ กำลังในการทำงานที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับดาวดาวการงานที่มาทับลัคนาแต่ทำให้เราหมดแรงนะครับการงานไม่เดินหน้าครับทำอะไรก็น่าเบื่อทำมากก็ได้น้อยทำบ่อยก็โดนบ่นนะครับแล้วก็อาจจะโดนเปลี่ยนบ่อยๆได้ด้วยแต่ตอนนี้นะครับดาวอังคารเจ้าเรือนการงานเขากลับมาเดินหน้าเต็มสูบแล้วโคจรอยู่ในราศีสิงห์ภพกดุมภะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คือเรื่องของการทำงานและได้เงินนะฮะการงานนำไปสู่โชคลาภเงินทองการงานเดินหน้าโดยเฉพาะงานด้านต่างประเทศงานออนไลน์งาน ไอทีงานติดต่อประสานงานนะครับงานต่างชาติต่างภาษาหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ เพราะว่าอังคารตรงนั้นเล็งกับพระราหูในราศีกุมภพมรณะนะครับ ดังนั้นจึงให้ความหมายที่เรียกว่า มรณะมาเล็งกับกระดุมพระแต่ตรงนี้ต้องบอกว่ามรณะที่ดีด้วยนะครับเพราะว่าพระราหูอยู่ในราศีกุมภพมรณะเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะฮะดังนั้นดาวดีเราไม่ถ่ายร้ายนะครับดาวดีก็จะเรียกว่าราหูมาเพิ่มกำลังให้ดาวอังคารพุ่งทะยานมากกว่าเดิม เพราะว่าราหูและอังคารเขาเป็นคู่ธาตุลมกันนะครับทำให้เกิดความรวดเร็วว่องไวมีพลังงานสูงเสริมกำลังกันเป็นอย่างดีแต่ก็มีเรื่องที่ต้องระวังก็คืออาจจะเพิ่มความใจร้อนหรืออารมณ์ที่รุนแรงฉุนเฉียวโดยเฉพาะอังคารอยู่ในภพการเงินและราหูในภพมรณะเนี่ยอาจจะทำให้ท่านรู้สึกอยากจะจับจ่ายใช้สอยหรือมีเหตุที่ มีเรื่องของมันต้องมีอยู่เยอะหน่อยนะครับอาจจะเกิดการ over shopping นะครับจับจ่ายใช้สอยแบบขาดความยั้งคิดเป็นไปได้ครับ ข้อควรระวังก็คือต้องตั้งสติดีๆก่อนจะจับจ่ายใช้สอยก่อนจะซื้ออะไรหรือตัดสินใจที่จะแบบคิดว่าสิ่งนั้นเป็นการลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับการทำงานหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าการเกณฑ์ที่จะเสียเงินนี้ไม่ได้เสียอย่างธรรมดาแต่เป็นจำนวนมากและก็ว่องไวแล้วก็อาจจะเป็นไป เพื่อครอบครัวด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น ตัวการใช้เงินของชาวกรกฎซึ่งใช้เงินไปเพื่อครอบครัวมากกว่าตัวเองอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามถ้า ชาวกรกฎมีสตินะครับใช้เหตุผลในการพินิจพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่ควรจะซื้อ อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ได้รับผลตอบแทนที่ดีจริงหรือไม่คุ้มค่าหรือไม่ หรือจะสูญเปล่าไหมนะครับบางอย่างเนี่ยเราตอนที่อยากได้เนี่ยมันอยากได้มากเลยเนาะแต่ว่าพอซื้อมาแล้วก็มานั่งดูว่าเอ๊ะซื้อมาทำไมนะโดยเฉพาะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศด้านสุขภาพด้าน ไอ ที หรือว่าพวกแกดเจิตต่างๆนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเดือนนี้การงานที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็จะเป็นด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์และดาวพุธที่ส่งเสริมกันอย่างลงตัวมากๆนะครับ ทำให้เกิดศักยภาพของชาวกรกฎเนี่ยได้รับการเสริมแรงอย่างเต็มที่ครับ โดยในครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะฮะคุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่และผู้มีอำนาจอย่างเต็มที่ ทำให้มีโอกาสได้งานสำคัญโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ส่งผลดีต่อองค์กร การติดต่อประสานงานกับคนจะราบรื่นนะครับ การเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจต่างๆจะนำมาซึ่งข่าวดีและโอกาสใหม่ๆโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการนำเสนอการ Presentation นะครับการประชาสัมพันธ์ต่างๆจะฉายแสงเป็นพิเศษเลยการ present งานสร้างแคมเปญเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างดีมากนะครับ แต่ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะเกิดความยากสักนิดเพราะว่ามีอิทธิพลของดาวพุธที่เดินถอยหลังนะครับเดินถอยหลังในราศีกรกฎนี่แหละนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ เราติดต่อประสานงานเราเคยคุยอะไรกับใครไว้อาจจะเรียกว่า เขาอาจจะขอทบทวนหรือตัวเราเองนี่แหละอาจจะอยากจะแก้ไขในสิ่งที่เราทำไปแล้วนะครับอาจจะมีเหตุให้จำเป็นจะต้องรื้องานเก่ากลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับแต่ไม่ได้ส่งผลร้ายที่แบบรุนแรงอะไรนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเรียกว่าดาวพุธก็ยังโคจรทับลัคนาอยู่นะครับส่งผลที่ดีครับ ต่อไปเราไปพูดกันเรื่องการเงินครับ การเงินเนี่ยเป็นช่วงที่การเงินไหลมาเทมาโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังครับ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ก้อนโตนะครับทั้งจากงานที่ทำโดยตรง และรวมถึงลาภลอยนะฮะแต่เป็นลาภลอยที่น่าจะมาจากเรื่องของการเจรจาธุรกิจที่สำเร็จเกินคาดฝันนะครับ โชคลาภ ได้มาจากการทำงานนะฮะดาวดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรอยู่นะครับในราศีพฤษภเนี่ย ส่งผลอย่างดีนะเป็นโชคลาภโชคใหญ่นะครับแล้วก็ให้ผลที่มาจากผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนที่เคยให้การสนับสนุนมาก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคหรืออาจจะเกี่ยวก็ได้นะครับเพราะว่าดาวศุกร์เองก็กุมกับดาวมฤตยูดังนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ให้ถูกหวยถูกเบอร์ได้ แต่ว่าถ้าจะเล่นก็เล่นพอสนุกสนุกพอนะครับเพราะว่าจริงๆตัวดาวศุกร์ตรงตำแหน่งที่เป็นเกษตรเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกว่าถ้าได้ก็ได้อย่าง เป็นงานเป็นการได้อย่างมั่นคงซึ่งอาจจะไม่ได้ค่อยเป็นความหมายของการที่เป็นถูกลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับ การเงินก็จะดีมากโดยเฉพาะหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้ามาทับลัคนาในราศีกรกฎนะครับหลังจากวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ได้กล่าวแล้วนะครับซึ่งอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคมเลยเป็นช่วงเวลาที่มีเงินไหลเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อนะครับอะไรที่เคยพยายามไว้หรือกำลังตั้งต้นพยายามก็จะได้รับผลได้รับโชคลาภจากการทำงานครับ นอกจากนี้แล้วเจ้านายผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมสนับสนุนอย่างดีให้โชคให้ลาภ แต่ข้อควรระวังก็คือระวังการใช้จ่ายและการลงทุนนะครับการใจร้อนตัดสินใจง่ายๆอย่างที่เล่าให้ฟังในเมื่อกี้นะครับการจะซื้อของซื้ออะไรต้องระวังให้ดีครับแล้วก็เวลาดาวพุธเดินถอยหลังนะครับช่วงหลังวันที่สิบแปดเป็นต้นไปเนี่ย ก็ต้องระวังการถูกบิดพลิ้วสัญญาหรือข้อตกลงทางการเงินด้วย ควรทำทุกอย่างให้เป็นลายลักษณ์อักษรมีการมีหลักฐานที่ตรวจสอบได้นะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะตามมาในภายหลัง เราไปกันเรื่องสุขภาพครับเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษจริงๆก็ไม่ใช่แค่เดือนนี้นะครับก็เรียกว่าดาวราหูนะครับพระราหูอยู่ในภพมรณะเนี่ยเขาอยู่ปีครึ่งนะแต่ว่าข้อดีก็คือพระราหูในราศีกุมภพมรณะเนี่ยเขาเป็นเกษตรนะครับเมื่อเป็นเกษตรย่อมหมายถึงเป็นความมั่นคงนะครับแล้วก็ ถ้า มีโรคมีภัยอะไรนะครับโรคเก่าโรคเดิมอาจจะกลับมานะต้องระวังให้ดีแต่ ข้อที่เป็นเกษตรเนี่ยความหมายคือคุณอาจจะเจอวิธีการในการรักษาที่ดีนะครับอาจจะเจอหมอเจอเรียกว่า ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในด้านสุขภาพมีวิธีการในการปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นนะฮะ หากมีโรคประจำตัวอยู่เนี่ยต้องระมัดระวังมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเกิดว่า ช่วงที่ช่วงนี้ การเดินทางใครจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนต้องระวังให้มากๆนะครับอุบัติเหตุนะจากความใจร้อนโดยเฉพาะการขับขี่นะครับการเดินทางเนี่ยต้องระวังมากๆแล้วก็มีราหูมะเร็งอังคารเนี่ยต้องต้องบอกกันชัดๆเลยว่าต้องหลีกเลี่ยงการขับรถขณะมึนเมาหรือว่ามีสภาพที่ไม่พร้อม ระวังเรื่องไฟไฟฟ้าความร้อนในชีวิตประจำวันด้วยครับ เรื่องของความรักครับ ต้องใช้เวลาและความเข้าใจนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักความสวยงามโคจรอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรอยู่เกือบทั้งเดือนเลยนะครับเดือนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีของความรักและโชคลาภนะครับแล้วก็มีดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือเรือนคู่ครองนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็คืออยู่ในภพสุภะราศีมีนนะฮะแล้วก็ตรีโกณมาถึงลัคนาของชาวราศีกรกฎให้ผลให้ตำแหน่งที่ดีมากๆเลยเมื่อเทียบกับหลายปีที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎตั้งแต่ดาวเสาร์เขาอยู่ในภพอรินะครับราศีธนูกรกฎก็ชีช้ำนะครับเรื่องเนื้อคู่นะ ดาวเสาร์เล็งลัคนาในราศีมังกรเป็นพินทุบาทนะครับเล็งลักก็เรียกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายนะครับแล้วก็มีความยากลำบากในเรื่องคู่ครองไปจนถึงตอนปีก่อนหน้านี้สัก สองสาม ปีเนี่ยดาวเสาร์ตกตำแหน่งมรณะในราศีกุมนะเรียกแต่เรียกได้ว่ามีแต่ความเสียหายเจ็บช้ำกล้ำกลืนนะครับสำหรับชาวกรกฎเป็นเวลามานานแล้วพอดาวเสาร์เขาเข้ามาอยู่ในราศีมีนภพสุภะเนี่ยถือว่า เป็นเวลาที่ดีกว่าหลายๆปีที่ผ่านมานะครับส่งผลอย่างยิ่งต่อเรื่องของคู่ครอง และสำหรับการคำนวณแบบลาฮิรีแล้วนะครับผมจะขึ้นรูปกราฟไว้ให้นะฮะในในในคลิปนะช่วงต้นๆนะครับ ดาวเสาร์เขาจะไม่มีการถอยหลังกลับไปตกอยู่ในตำแหน่ง ตกอยู่ในราศีกุมภพมรณะแล้วนะครับแต่จะเป็นการถอยพักองศาอยู่ในราศีมีนนะครับก็เรียกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ หากใครกำลังโสดอยู่นะครับถ้าเจอใครเข้ามาแล้วถูกใจในช่วงนี้ ก็ต้องระวังอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะฮะดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้มาอย่างรวดเร็วปุ๊บปั๊บนะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้ดีก่อน อ่าเวลาที่ยาวนานเนี่ยก็จะทำให้คุณ เรียกว่าได้คนที่ตรงปกนะครับได้ อ่า ของที่ดีของที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์โดยรวมถือว่าดีขึ้นมากครับแล้วก็มีแนวโน้ม ที่จะต้องเอ่อทำความเข้าใจกันให้เยอะๆนะ โดยเฉพาะการที่พระศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยจริงๆให้ผลที่ดีแต่ว่าเมื่อกลุ่มกับมฤตยูเนี่ยต้องระวังความคาดหวังที่สูงแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะครับ แล้วก็อาจจะต้อง เรียกว่าใช้คำพูดที่อ่อนโยนและระวังอารมณ์กันหน่อยนะโดยเฉพาะช่วงที่ดาวอังคารเล็งพระราหูเนี่ยนะครับ คู่ครองของคุณจะนำโชคด้านการเงินและการงานมาให้นะครับทำให้ความสัมพันธ์ในบ้านก็จะราบรื่นส่งผลดีได้นะครับ สรุปโดยรวมแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่เป็นโอกาสทองของชาวราศีกรกฎเลยในการสร้างความก้าวหน้าทั้งด้านการงานการทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานนะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆควรใช้ความตั้งใจและมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่ และมีสตินะครับใช้ปัญญาและความรอบคอบในการตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องการเงินการลงทุน ก็จะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรงนะครับส่วนความรักก็จะค่อยๆใช้เวลาอาศัยเวลาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นแล้วทุกอย่างก็จะราบรื่นและส่งเสริมกันครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตและคว้าโอกาสดีๆของชาวกรกฎนะครับถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดของเราไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตและหากต้องการสนับสนุนช่องนะครับสามารถซื้อ Super Thanks ให้นะครับหรือสนับสนุนด้วยการซื้อลิงก์สินค้าที่ปรากฏอยู่ให้ ผมก็จะสามารถที่จะมีกำลังใจในการจะพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นต่อๆไปนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ขอฝากคำคมไว้ให้คิดตามนะครับเป็นคำคมจากนักปราชญ์โบราณเลยนะครับคุณเซเนกานะครับบอกว่า โชคดีคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อโอกาสมาบรรจบกับการเตรียมพร้อมดังนั้นแล้วหากต้องการจะมีโชคดี สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเตรียมพร้อมนะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ